สวัสดีครับ ผมนายนิติธร janruechai ชื่อเล่นชื่ออู๋ครับ รับบทเป็นผีเป่าเป้ใน ydestiny ครับ เกิดวันที่ 14 ครับ เดือนกรกฎาคม 2541 อายุก็ 23 ปีครับ ตอนนี้เรียนจบแล้วครับ เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒคณะสังคมศาสตร์ครับ ซนมากกว่าออกแนวทางซนมากกว่าครับ
และโตมาซนหรือเปล่าคะ
น่าจะดื้อฮะอันนี้ <laughs> สายดนตรีฮะเล่นกีตาร์ครับผม หมูหวานครับ ข้าวคลุกหมูหวานอร่อยมากเลยอะสิ่งที่กลัวกลัวความเร็วครับ ความเร็วในการที่จะเกิดอุบัติเหตุครับผม โอ้ยอันนี้ได้หมดเลยครับ ไม่ตายไม่มีตายตัวครับผมได้หมด อยู่กับใครแล้วรู้สึกดี อยู่กับใครแล้วแบบเข้าใจกันง่ายแล้วแบบมี moment เล็กๆที่มันแบบมีความรู้สึกดีๆอ่ะใช่ครับสเปค มีรุ่นพี่ติดต่อมาครับ ให้ไปออดิชั่นเรื่องหนึ่งแล้วก็ได้ครับผม เอาจริงตื่นเต้นนะแล้วก็ดีใจมากที่ได้เล่นซีรีส์วายก็แบบได้แล้วถือว่าเราได้มีโอกาสที่ได้เล่นก็ทำให้มันดีที่สุดครับ ต้องบอกว่าเกินคาดมากๆเกินคาดที่ผมแบบที่คิดไว้เยอะเลยครับผมก็รู้สึกว่ากระแสตอบรับนี่ทำให้ผมแบบสิ่งที่เราตั้งใจทำกันมานี่หายเหนื่อยเลยครับผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ จริงๆผีเป่าก็เป็นผมเลยครับผม <laughs> ไม่มี character เลยคือเป็นตัวผมเลยฮะใสๆน่ารักน่ารักตัวเราก็จะแบบอ่องๆแบบมีความเด็กนิดนึงใช่ฮะส่วนที่ต่างกันเหรอน่าจะตัวจริงน่าจะหล่อกว่าชอบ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 
มีอีกแบบไหมคะ
เติร์ดชอบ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  โอ้เหมือนบอกไปหลายๆครั้งแล้วครับว่าพี่เป็น partner ที่ดีมากครับผมไม่ว่าจะการแบบผมไปปรึกษาเขาเขามาปรึกษาผมคือแบบแลกเปลี่ยนกันความรู้กันแล้วก็แบบประสบการณ์ที่ทำงานร่วมกันครับรู้สึกดีครับที่ได้พี่เป็นเติร์ดครับผมเพราะว่ารู้สึกว่า รู้สึกเหมือนกับจูนกันตั้งแต่วันออดิชั่นแล้วครับ
อยากบอกอะไรกับพีไหมคะ
อยากบอกอะไรกับพี่เหรอ อยากบอกว่าขอให้เป็น partner ที่ดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ล่าสุดเห็นผู้กำกับพี่ชีวินโพสต์ทวิตเตอร์ว่าคู่ของเราเนี่ยมีนะซีนที่แบบจูบกันเองแบบไม่มีในบทด้วยมันเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
<laughs> ต้องบอกก่อนว่าคือมันจะอินกับตัวละครครับเหมือนกับตอนที่เราถ่ายทำอยู่แล้วผมก็สวมบทเป็นเป๋ากับเป้ใช่ไหมมันจะมีความอินตัวละครหรือมันจะมีความรู้สึกแบบว่า อยากจูบเขามากกว่า ก็เลยจูบครับผมแต่ไม่รู้ว่าแต่ไม่แต่ผมคิดว่าเตยก็น่าจะอยากจูบเป๋าเหมือนกันนะ
คิดเองหรือเปล่า
อืม <laughs> ใช่ครับประมาณนี้ฮะ แต่ก่อนผมเถียงกับพีมากว่า อูพีดีกว่า เอออูพีดีกว่าแล้วไปไปมาๆรู้สึกว่าเหมือนกับทุกคนเห็นความผมแบบ เป็นเด็กใสๆอะไรเงี้ยเขาเลยให้เอาพีอูใช่
และส่วนตัวเรา
ส่วนตัวเราอูพีฮะยึดมั่น
พี่ยอมไหม
พีไม่ยอมพีไม่ยอมพีก็เอาพีอูเหมือนกัน
โอเค
ใช่
ตอนจบของซีรีส์ทั้ง15คนที่อยู่ด้วยกันที่สระน้ำแล้วก็พูดความรู้สึกของตัวละครรู้มาว่าแบบมันไม่มีสคริปต์อะ บอกเล่าแบบเล่าซีนนั้นให้ฟังหน่อยว่าแบบรู้สึกยังไง
ก็ตอนนั้นต้องบอกก่อนว่าคือแบบไม่ทันตั้งตัวจริงๆว่าแบบพี่ชีบอกมาว่าเออลองพูดในความรู้สึกของตัวละครไหมนะไม่มีสคริปต์นะอย่างนี้ก็เลยแบบตกใจเล็กน้อย แต่ก็ตั้งสติไว้แล้วก็แบบอ่ะระหว่างถ่ายทำอยู่ก็ ทุกคนอาจจะเล่นเหมือนกับเล่นตัวละครทั้งนั้นไปหมดเลยรู้สึกว่าแบบระหว่างที่พูดมาเหมือนกับมี story เรื่องราวต่างๆที่แบบทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้แล้วแบบเหมือนกับอารมณ์แบบอยากขอบคุณตัวละครมากกว่าใช่ครับ
เรารู้สึกยังไงบ้างกับซีนสุดท้ายวันนั้น
รู้สึกแบบเหมือนเราได้พูดแทนเป่ากับเป้ไปครับเหมือนได้แบบระบายความในใจที่อยากจะบอกกับทุกคนกับแก๊ง Y Date ว่าขอบคุณนะมาเป็นแบบพรหมลิขิตที่ได้มาเจอกัน มาจาก auny_janruechai ครับใน IG ครับผมแต่คำว่าเองไงนี่ก็ อูนี่ไงอูนี่เองไงบางคนก็แบบว่าอูนั่นไงอูนั่นอูนั่นแต่นี่คืออูนี่เองไงใช่ครับทุกคนอาจจะงงผมก็งงนะ ชื่อด้อมเหรอครับชื่อด้อมผมก็มาจากการที่ผมใช้ฟิลเตอร์ใน IG ครับผมเป็นฟิลเตอร์ก้อนเมฆจะมีก้อนเมฆตกลงมา แล้วคราวนี้ผมก็ live ให้ทุกคนช่วยกันคิดชื่อด้อมกันแล้วมีคนเสนอมาเป็นคลาวดี้ของอูแล้วผมคิดว่ามันน่ารักดีครับก็เลยโหวตในทวิตแล้วก็ได้ด้วยครับผมใช่ก็เลยเป็นที่มาของคลาวดี้ของอู ก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับที่แบบ support แล้วก็ติดตามผลงานของผมนะครับผมแล้วก็ของเพื่อนๆคนอื่นเลยนะครับก็อยากขอบคุณมากจริงๆครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ผลงานนะครับผมก็จะมี ydestiny ครับเพิ่งที่ฉายจบไปก็เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับผมแล้วก็สามารถติดตามได้ใน IG auny_janruechai ครับ ชอบ บ๊ายบาย
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด Subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ